ชลบุรีชลบุรีมีของทะเลเยอะ
จะไปสัมมนาไหน ตี ตีไปสัมมนาไหน เจน่า เลยเลยเลย อาจารย์อาจารย์
เอาไมค์เราไปไหน
แล้วก็นมสดของประเทศไทยตอนนี้ มันมากนะคะตามสหกรณ์ต่างๆ แต่การที่นำนมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนมผงหรือผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ก็ต้องกลับไปดูนะฮะร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขว่าเราต้องกลับไปดูว่ามันยังมีสารพาราควอตอยู่ไหม ซึ่งในประเทศไทยตอนนี้นมสดของเราเนี่ยนะฮะเราเป็นออร์แกนิกหลายที่แล้ว แล้วก็สหกรณ์อสคอะไรก็แล้วแต่นะฮะเราพยายามจะปรับเปลี่ยนเป็นนมออร์แกนิกทั้งหมด การที่เด็กๆบริโภคนมทารกในวัยเจริญเติบโตเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้ายังมีสารเคมีที่เราห้ามในประเทศไทยอยู่ แต่เรานำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งมันเป็นเราก็
ครับ
ทราบๆกันอยู่นะคะว่ามันเป็นพิษภัย แต่เรายังนำเข้ามาแล้วให้เด็กทารกให้วัยเด็กที่กำลังเจริญเติบโตบริโภคเนี่ยก็คงจะต้องร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขและคงจะต้องดูเรื่องนี้ต่อไป
ครับ รัฐมนตรีเห็นเมื่อวานกรรมการวัตถุอันตรายนี่มีมติ ก็ก็ยังแบนอยู่นี่ยังวางใจไม่ได้อีกเหรอครับ
ก็เห็นทางกรรมการวัตถุอันตรายบอกว่าจะไม่เข้ามาพิจารณา ถ้าไม่มีการเข้ามาพิจารณา มันไม่มีต้น มันก็จะไม่มีปลายต่อไปค่ะ
คือมันยังวางใจได้แล้วหรือยังอะฮะ
วางใจได้ตอนที่ตัวเองยังเป็นรัฐมนตรีอยู่นะคะ
หมายหมายถึงรัฐมนตรี
ใช่ค่ะ
แปลว่าถ้าไอ้เรื่องนี้มันกลับไปสามารถมันพลิกมติได้ตลอดเวลาเหรอครับ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะก็จะเห็นที่ผ่านๆมามันก็กลับไปกลับมา พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ระบบกลับไปกลับมา ซึ่งเมื่อก่อนนี่มันเป็นอย่างไรมา
ครับคือคือตอนนี้มันยังมีเขาเรียกอะไรคลื่นใต้น้ำของกลุ่มทุนที่ยังพอเคลื่อนไหวอยากจะให้
อืม
ฟื้นเรื่องพาราควอตกลับมา
มันเป็น เอ่อ เมื่อวานนี้ทางคณะกรรมการวัตถุอันตรายบอกมาแล้วนะคะ ว่าจะไม่มีนำ ไม่มีการนำเรื่องเข้านี้เข้ามาทบทวน แต่ถ้าเป็น เอ่อ คณะกรรมการชุดนี้ก็คิดว่าคงจะไม่มีการนำเรื่องนี้เข้ามาทบทวน ไม่ว่าคลื่นใต้น้ำจะมีอย่างไรก็แล้วแต่ มันอยู่ที่เราจะเกิดความมั่นคง และจริงใจกับผู้บริโภคมากน้อยขนาดไหน จริงใจกับเกษตรกรมากน้อยขนาดไหน ตรงนี้ที่สำคัญกว่าค่ะ
อย่างนี้ประชาชนวางไว้วางใจได้หรือยังครับ
ขอบคุณ <laughs> ก็ ก็น่าจะไว้วางใจได้แล้วนะคะ เพราะว่าคงเราจะต้องคงบริโภค จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ สมัยไหนก็แล้วแต่ เราก็ทานผัก ผักสดๆกันอยู่แล้ว เราก็ทำน้ำพริกกันมาทานผักสด ถ้าลองคิดสิคะ ถ้าเกิด เอ่อ คนมาจากต่างประเทศ ประเทศไทยเปิดทัวร์โลกเข้ามา พอลงเครื่องปั๊บ มีความรู้สึกว่า เฮ้ย เนี่ย เรามาประเทศไทยมันปลอดภัยนะ เราทานผักสลัด เราทานผักในประเทศไทยได้ปลอดภัย ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวที่ดีอย่างเดียว ประเทศไทย ต่อไปเนี่ยใครเข้ามาประเทศไทยมีแหล่งท่องเที่ยวสวย มีอาหารที่บริโภคที่มีสุขอนามัยที่ดี คิดว่าประเทศไทยเนี่ยหลังจากเปิดประเทศแล้วเนี่ย โควิดแล้วเนี่ย อ่า สิ่งต่างๆก็น่าจะเป็นสิ่งแนวทางที่ดีค่ะ โอเค
ถ้ามันยาวอีกนิดนึงค่ะแล้วตอนนี้มันมีสารทดแทนไหมเพราะว่ากลุ่มที่คัดค้านการแบนพาราควอตเองก็เขาก็ยังยืนยันว่าเขายังไม่มีสารที่จะใช้ทดแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมถึงยังพบว่าบางพื้นที่ก็ยังเหมือนลักลอบขายอะไรกันอยู่
พี่ จริงๆแล้วอ่ะ กลุ่มอะนะ พี่ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็น เอ่อ เป็น เป็นกลุ่มยังไง เขาทำอาชีพอะไรนะคะ เพราะพี่ก็เข้าไปดูๆอยู่นะคะ เสร็จปั๊บกลุ่มที่เป็นเกษตรกรจริงๆอ่ะ ตอนนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ใช่ไหม ก็ได้มี เอ่อ เครื่องจักรได้ลงไปแทบจะทุกแปลงแล้วนะคะ แม้กระทั่งเครื่องตัดหญ้าเนี่ย ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราก็ให้ แต่สารทดแทนเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ แต่ความว่าถ้ายังเป็นพิษเหมือนเดิมเราก็ต้องแบนเหมือนเดิม แต่อันนี้ความเป็นพิษก็ต้องน้อยลงอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราจะมีสารตัวอื่นมาทดแทน คราวนี้การที่เราเคยใช้อะไรที่มัน เอ่อ เห็นปุ๊บเห็นปั๊บเนี่ยมันก็เกิดพิษตามมา มันก็เลยทำให้คนใช้อย่างอาจจะยังปรับเปลี่ยนไม่ได้ แต่ถ้าต่อไปเนี่ย เอ่อ เริ่มมีการ เอ่อ แบรนด์แล้ว คิดว่าระบบการปรับเปลี่ยนต่อไป แต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยกำจัดการใช้พี่คงจะต้องเดินหน้าต่อไป ว่าไอ้กำจัดการใช้ที่ถูกต้องมันต้องกำจัดการใช้แบบไหน ไอ้ตรงเนี้ยคิดว่าคงจะต้องทำเรื่องให้กับกรรมการวัตถุอันตราย ในการที่ เอ่อ จะต้องมีการกำจัดการใช้อีกหลายๆตัวที่เข้าไป อย่างเช่นไตรโคเซตเนี่ย คำว่ากำจัดการใช้เนี่ยมันครอบคลุม มัน มัน มันเหมือนว่ามัน มันไม่ครอบคลุมอ่ะ มันใช้คำว่ากำจัดการใช้ที่ถูกต้องเนี่ย มันจะต้องคงจะต้องให้กรรมการวัตถุอันตรายเนี่ยออกเป็นกฎหมายอีกทีนึงว่ากำจัดการใช้ที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องเป็นอย่างไรค่ะ เดี๋ยวคงจะต้องเดินหน้าเรื่องไตรโคเซตการกำจัดการใช้ว่าจริงๆแล้วมันต้องมีกฎหมายอย่างไร แล้วก็บังคับใช้กฎหมายยังไงในการกำจัดการใช้นะคะ มีถึงขนาดว่าถ้าคุณไปขายให้กับคน ซึ่งไม่ได้มี เอ่อ สิ่งที่จะต้องใช้กับไตรโคเซตอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็จะต้องมีความผิด ถือว่าคุณขายยาผิด ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับรัฐมนตรีครับ โทษนะครับโทษนะครับ
เฮ้ยแล้วก๊อฟยืนได้ไงอ่ะ ไอ้เหี้ยหัวไม่พ้นกล้องเลยสัตว์เอ้ย
ว่าไง ก็ไม่รู้ว่าเขาเขาจะไปอ่ะ แล้วก็ ก็ดูว่ามันผิดกฎหมายป่ะเท่านั้นแหละถ้าไม่ผิดก็ไม่เป็นไรนะ มันไม่เสียหายเลยเสียหายเลย ก็เขา ก็เขาก็ต้องการอย่างนั้นนี่นะ แต่ว่าว่าผมว่าคุยกันดีกว่านะคุยกันดีกว่าคุยกันดีกว่าว่าพูดกัน พูดกันให้รู้เรื่องดีกว่ามันไม่มีอะไรหรอกนะครับก็คุยกัน
ท่านรองครับหลายฝ่ายก็เรียกร้องให้รัฐบาลเอาจริงเอาจังกับกลุ่ม ผู้ชุมนุมในการบังคับใช้กฎหมายบางข้อเขาก็ทำอะไรที่แบบ ทะลุเพดานไปหน่อยอะไร
ทำอะไรอ่ะคุณว่าทำอะไร
ที่มีการปราศรัยด้วยครับตรงข้อเรียกร้องต่างๆ
อ๋อเขาก็ดูเขาดูอยู่แล้วนะ ทางเจ้าหน้าที่เขาดูอยู่แล้ว ไม่มีแล้ว
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ
ท่านรองครับ นายกได้พูดคุยเรื่องรัฐมนตรีคลังคนใหม่กับท่านรองบ้างไหมครับ
ไม่คุย
มีการมีปรึกษาอะไรกันบ้าง
ไม่คุย
แล้วกระแสเรื่องรัฐบาลแห่งชาติที่ยังมีต่อเนื่องตอนนี้ครับ
กระแสรัฐบาลที่ไหน
เห็นมันมีข่าวออกมาเรื่อยๆเลยฮะเรื่องรัฐบาลแห่งชาติ
ข่าวอะไรข่าวข่าวใครคุณต้องไปถามคนที่ให้ข่าวดิมาถามผมผมไม่ได้ให้ข่าวอ่ะ
แล้วในอนาคตข้างหน้าท่านมองว่าเป็นโอกาสเป็นไปได้ไหมฮะ
ไม่ตอบ
คุณไม่ให้
แต่
ครับ
การเสียงไม่กล้า